อมตังวาจา คำสัตย์เป็นคำที่มีความความซื่อสัตย์ มันเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งจิตใจคน คนเนี่ย ถ้าไม่มีเครื่องผูกมัดจิตใจกันและกันเหนี่ยวรั้งจิตใจกันและกัน มันไว้วางใจได้ยากมากๆเลย สิ่งที่เหนี่ยวรั้งจิตใจคนก็คือตรง คำว่าตรงแปลว่าตรงกายตรงวาจาตรงใจตรงไปตรงมาเหมือนถนนที่มันตรงเนี่ย ขับรถก็ไม่อันตรายเพราะมองได้ ถนนโค้งๆเนี่ยอันตราย คนก็เช่นเดียวกัน คนคด คบยาก คดทางกาย คดทางวาจาคดทางใจ คนพวกนี้ไว้วางใจได้ยากมาก อยู่กับใครต้องระมัดระวังคนคด ไม้คดยังเอาทำแอกทำอ่องทำตะขอเกี่ยวข้าวแต่ก่อนก็มีตะขอเกี่ยวมันต้องคดคด งองอ อ่องแอกก็คดคดงองอแต่คนคดนี่ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ใจคดวาจาคดกายคด มันจะเสียหมดเลย คนเราอยู่กับคนคด อยู่กับคนไม่ตรงเนี่ย ไว้วางใจได้ยากเลยถ้าเป็นผัวเมียกันไว้วางใจไม่ได้หวาดระแวงวิตกกังวลเพราะมันไม่ตรง คนตรง เอาใจไปฝากและไว้วางใจได้ เอาใจฝากก็ไว้ใจได้เอาเงินฝากก็ไว้ใจได้เอาทรัพย์ฝากก็ไว้ใจได้เอาวัวควายฝากก็ไว้ใจได้ แต่ถ้าคนคดนี่ไว้ใจไม่ได้เลยเอาอะไรฝากก็ไว้ใจไม่ได้หมด เมื่อไว้วางใจไม่ได้ก็หวาดระแวงสังคมที่อยู่ด้วยกันหวาดหวั่นหวาดระแวงนั่นอันตราย เขาต้องมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพราะถ้ามันมีทุจริตคดโกงเนี่ยต้องไว้ไม่ไว้วางใจ เพราะนั้นคนคดจะต้องถูกดัดให้ตรง ดัดโดยใช้ไฟเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำไอ้ตะขอเกี่ยวข้าวมันคดๆเนี่ยเขาก็ไปดัดเอาไฟลนลนลนก็ดัด ดัดแล้วก็ผูกไว้กับไม้ กับต้นไม้ ให้มันตรง ถ้ามันคดๆนี่เขาเอาไฟไฟลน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 ไม้ไผ่เนี่ย แล้วก็มามัดให้มันตรง ดัดให้มันตรง คนนิสัยคดมันต้องดัดให้ตรง แต่ไม้มันดัดง่ายแต่คนมันดัดยากดัดแล้วมันหักเอาเลย ดัดนิสัยดัดสันดานดัดการกระทำดัดความคิดดัดคำพูด ต้องดัดให้ตรง ถ้าดัดให้ตรงแล้วจะอยู่สบายกับคนตรงถ้าอยู่กับคนคด มันระวังยาก <coughs> ของคดในข้องอในกระดูกภาษาโบราณชอบว่าคดในข้อ งอในกระดูกกระดูกมันงอมันจะมันมีเรื่องอะไร แปลว่าข้างในมันมีปัญหาและกระดูกมันงอมันคดในข้อข้อมันคดนี่ก็มีปัญหาแล้วแขนข้อ ไม่ตรงและเดินก็ไม่ตรงทำก็ไม่ตรงแล้ว เพราะนั้นคนที่ไม่ตรงเนี่ย <coughs> ไว้ใจยาก ไว้วางใจไม่ได้เลย เชื่อใจไม่ได้เลยถ้าทำงานกับคนคด คนคนนั้นไว้ใจได้ยาก ร่วมงานกับคนคด ร่วมได้ยาก ร่วมหอโรงโรงกับคนคดยิ่งยากเลย <coughs> เป็นสามีภรรยากับคนคด ใจฝากไว้ก็พร้อมจะคดในข้องอในกระดูกพร้อมจะทำลายใจกัน พวกนี้อันตรายมากๆเลย เขาเรียกว่าคนไม่ตรง ครอบครัวก็เกิดเดือดร้อน ไม่ไว้วางใจ ได้สมาจะมีสมาธิในการทำมาหากินไม่ได้เลยเพราะมัวแต่ระแวงผัวมัวแต่ระแวงเมีย เพราะมันไม่ตรง เมียไม่ตรงผัวไม่ตรงลูกไม่ตรงพ่อแม่ไม่ตรง พี่น้องไม่ตรง คนที่ไม่ตรงไปไม่ตรงมาเนี่ยอยู่ตรงไหนมีเรื่องนะ ของไม่ตรง จะไว้ในเชื่อใจไม่ได้ มั่นใจไม่ได้วางใจไม่ได้ลูกน้องไม่ตรงลูกพี่ไม่ตรง ไม่ตรงวาจาไม่ตรงกายไม่ตรงใจ คบยาก และอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นเวรเป็นภัยเป็นโทษเป็นทุกข์ ถ้าอยู่ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจกันได้เข้าใจกันได้เห็นใจกันได้เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันได้แล้วเนี่ย โลกนี้น่าอยู่ ไม่ใช่ญาติก็เหมือนไม่ญาติไม่ใช่มิตรก็เหมือนมิตรเพราะ ไว้วางใจได้สมบัติเขากับสมบัติเราก็รู้จักรักเคารพให้เกียรติในกันและกัน จะอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยอยู่สบาย เพราะไว้ใจกันได้ สมบัติเคารพเคารพในสิทธิเสรีภาพของกันและกัน แต่ถ้าเอาจ้องเอารัดเอาเปรียบนิดๆหน่อยๆก็จะจ้องขโมยจ้องจะเอา อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงญาติพี่น้องก็ไว้วางใจไม่ได้ผัวเมียก็ไว้วางใจไม่ลูกเต้าก็ไว้วางใจไม่ได้ ทรัพย์สมบัติวางตรงไหนก็ต้องระมัดระวังเหมือนอยู่กับโจร เหมือนอยู่กับผู้ร้าย อยู่กับผัวเมียก็เหมือนอยู่ผู้ร้ายอยู่กับลูกเต้าก็เหมือนอยู่กับโจรอยู่กับผู้ร้าย ผู้ร้ายข้างนอกบ้านยังระวังได้ง่ายแต่ผู้ร้ายในบ้านโจรในบ้านขโมยในบ้านระวังยาก เพราะนั้นมนุษย์ที่ฉลาด จึงจะต้องเป็นคนที่ตรึซื่อสัตย์ซื่อตรงคนตรงนี่เป็นพื้นฐานของธรรมะข้อแรก แล้วข้อที่สองคือกตัญญูรู้คุณคน ข้อแรกคือซื่อสัตย์ซื่อตรงข้อสองกตัญญูรู้คุณคนคนดีมีรักกตัญญูรู้คุณ บุญคุณเพียงเล็กน้อยทำแล้วแก่คนดีเหมือนมีดกรีดในหินมันจะชัดเจนเลยทำความดีในคนเลว ทำความดีกับคนเลว เหมือนกับเอามือกรีดในอากาศไม่มีรอยเหมือนเอามือกรีดในน้ำรอยแวบหายไป ทำดีกับคนเลว ความดีนั้นไม่ปรากฏชัดเพราะคนเลวจำความดีคนอื่นไม่ได้ ทำความดีกับคนดี เหมือนเอาเหล็กกรีดลงในหินมันมีรอยชัดแหละ คนก็เหมือนกันกตัญญูรู้คุณคนกตัญญูจะจำความดีคนอื่นได้ชัดคิดจะตอบแทนความดีคนอื่นได้ชัด บุตรกตัญญูต่อมารดาบิดา ญาติมิตรรู้คุณกันและกัน บุตรหลาน รู้จักคุณของปู่ย่าตายาย คฤหัสถ์รู้คุณพระสงฆ์องค์เจ้า กตัญญูรู้คุณคือคุณอย่างนี้เมื่อมีคุณแล้วก็ตอบแทนคุณ บูชาคุณกตัญญูรู้คุณ คนเจริญคือคนที่กตัญญูรู้คุณคน คนไม่รู้จักคุณคน เป็นคนอกตัญญู บางทีเขาบอกว่าอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้ใด ไม่หักกิ่งก้านรานใบต้นไม้นั้น นี่เขาเปรียบเทียบ เราอาศัยร่มเงาของใครย่อมไม่ทำลายตระกูลนั้นที่เราได้อาศัยคนนั้นที่เราได้อาศัย เราต้องกตัญญูรู้คุณแม้แต่คนก็ต้องรู้จักคุณของต้นไม้ว่าให้ร่มเงาแก่เรา คนฉลาด คนดีเขาจะดูยังไง เขาดูว่ามีความกตัญญู คนเลวเขาดูยังไง อกตัญญูคือคนเลวคนกตัญญูคนดีคนดีหรือเลวเขาให้วัดตรงนี้เขาไม่วัดที่อื่นไม่วัดที่ว่ามีเงินมีทองมีข้าวมีของไม่ใช่ เขาให้วัดที่ว่ากตัญญูรู้คนคนหรือไม่ นึกถึงบุญคุณที่บุญทำแล้วแก่ตนหรือไม่เขาให้ตนแล้วตนรู้จักตอบแทนหรือไม่ คนดีจะตอบแทนบุญคุณคน คนชั่วไม่รู้จักตอบแทนบุญคุณคน คนกตัญญู เป็นคนดีเป็นคนที่เจริญเป็นคนที่งอกงามเป็นคนที่ไพบูลย์เป็นคนที่รุ่งเรืองเป็นคนที่จำเริญ คนอกตัญญูเป็นผู้ที่ไม่เจริญ เขาให้เราเราไม่ให้เขา เขาให้ความเมตตาเรา เราไม่ให้ความรักความเคารพนับถือซื่อสัตย์สุจริตต่อเขาเป็นคนอกตัญญูคนอกตัญญูอยู่ที่ไหนก็เดือดร้อน มันจะเผาบ้านตัวเองเผามือตัวเองเผาใจตัวเอง คนกตัญญู นึกถึงบุญคุณที่ผู้อื่นทำแล้วแก่ตนเพียงเล็กน้อยแต่จดจำไว้ที่จะตอบแทนอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา บัณฑิตมีความกตัญญู เป็นบรรทัดฐาน คนพาลมีความอกตัญญูเป็นบรรทัดฐาน คนเลวมีความอกตัญญู เป็นตราบาป คนดีมีความกตัญญูเป็นตราบุญ เพราะฉะนั้นตราบุญตราบาปก็ให้ดูเพียงแค่ว่า หนึ่งซื่อสัตย์สองกตัญญู เห็นไหม สุจริตตรงไปตรงมา กตัญญูรู้คุณคนเจริญอกตัญญูเสื่อม เสื่อมจากทรัพย์ เสื่อมจากยศเสื่อมจากอำนาจเสื่อมจากเกียรติชื่อเสียง เสื่อมจากศีลธรรม ธรรมสองตัวนี้ถ้าเรามีอยู่ในตนแล้วเหมือนขาสองขาเนี่ยซื่อสัตย์เหมือนขาขวากตัญญูเหมือนขาซ้าย ซื่อสัตย์กตัญญู รู้คุณคนตรงไปตรงมาทำมาหากินตรงไปตรงมา ตรง เป็นผู้ค้าขายก็ตรงไปตรงมาต่อลูกค้า เป็นผัวเมียตรงไปตรงมาต่อสามีภรรยา และรู้คุณกันและกัน รู้บุญคุณกันและกันเห็นคุณกันและกันกตัญญูในคุณของกันและกัน ก็ดี แต่บางคนหนึ่งเขาบอกเลวกว่าหมาหมานี่ให้กินมันยังรู้คุณเจ้าของ แต่คนบางทีเลี้ยงไปไม่รู้คุณเจ้าของมันกัดได้กระทั่งเจ้าของมันเองแปลว่าเลวหมาอย่างนั้นต้องฆ่าทิ้งหรือไปปล่อย ทิ้งก็อื่นไปอยู่วัดก็ไปเที่ยวกัดคนในวัด ให้กินข้าวมันกัดเอา อย่างนี้น่ากลัวมากๆเลย น่ากลัวตรงว่าเขาหาความเจริญไม่ได้ คนไม่มีความเจริญ เหมือนเราเห่าให้เขาหมากินหมามันกัดเราจะเลี้ยงไหมไม่เลี้ยง คนที่เราให้แล้ว ไม่รู้จักคุณและยังกัดอีกซ้ำนี่อกตัญญูอย่างสูงสุด เขาว่าเลวอย่างสูงสุดไม่ใช่ดีสูงสุดถ้าดีสูงสุดคือกตัญญูสูงสุด นี่คนสูงคือคนกตัญญู คนต่ำ คือคนอกตัญญู ทำสองข้อวันนี้ได้ไปสองข้อเหมือนขาขวาขาซ้ายท่านนำไปแล้วเจริญทุกคน นำไปแล้วไปอยู่ณที่ใดก็มีความเจริญตรง กตัญญู ทำสองข้อนี้เป็นพื้นฐานของมนุษย์ทำให้มนุษย์เลิศกว่าคนเลิศกว่ามนุษย์ประเสริฐกว่ามนุษย์เหนือมนุษย์ดีกว่ามนุษย์ และงอกงามไพบูลย์ สูงส่งกว่ามนุษย์เพราะมีธรรมสองประการนี้จรรโลงจิตใจ ให้มีซื่อสัตย์กตัญญูยะถาวาริวาหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถามณีโชติระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภา ลัง